อ่ะอ่ะอ่ะมองข้างหลังพร้อมกันอ่ะอ่ะนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนแค่ไป เฮ้ยไฟดับพอดี มือไปโดนไฟ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะครับ และวันนี้เราก็มีช่างภาพมาด้วย
Special Guest นะครับ
ถ่ายสวยมาก
เมื่อกี้เข้าไปดูเพจละ ชื่อเพจว่า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีเอ็ม
คือตามเพจนี้อยู่แล้วแบบเอ้ยเขาถ่ายสวยจริง
พี่กอล์ฟสายเล่นกล้องไงเออ
ไม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้แบบเออได้รับเกียรตินะครับ ได้มาถูกถ่ายบ้าง
เปิดตัวเปิดตัวพี่พิงค์ครับ ปิ้ง
สวัสดีค่ะ
นี่
ทำไมเพจถึงชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซี เอ็ม ครับ
ความสูงของพิงเองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนใช
เอ อเป็นกิมมิค
มี
่
แล้วส่วนใหญ่พี่พิงค์ใช้กล้องอะไรถ่ายล่ะครับ
ใช้กล้องฟิล์มอย่างเดียวเลยค่ะ
มีเคล็ดลับไหมครับ
ฝึกเยอะๆจะถ่ายสวย
เออ
เออพี่กิงพี่พิงเล่นกล้องมากี่ปีแล้วครับ
<laughs> เล่นมาน่าจะประมาณห้าหกปีแล้วค่ะ
อืม
ตอนนั้นเรียนปริญญาโท แล้วก็อาจารย์แนะนำ
อ๋อปอโทเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ ฟิล์ม
เรียนสถาปัตย์
อ๋อโอ้ยสถาปัตย์ก็ต้องถ่ายรูปสวยอยู่แล้ว
ปัดปอโท โห
ไม่เกี่ยวเลย
ก็เห็นแบบก็ตามคนที่เป็นสถาปัตย์อ่ะเขาจะแบบมี
อ่า
มุมมันมุมของ
perspective
อ่าใช่ใช่
เขาเนาะ
ดีก็เคยอยากเป็นสถาปัตย์ด้วย
ใช่ใช่ อ๋อเหรอ
เคยไปเรียนพิเศษสถาปัตย์อันนี้โมเองแล้วจะสัมภาษณ์เขาเรากลายเป็นโมเอง
เออ เออ <laughs> อาจารย์แนะนำให้ไปลองเล่นค่ะ เพราะว่าเครียด
อ๋อ
ให้หาอะไรคลายเครียด แล้วอาจารย์เป็นคนเล่นกล้องฟิล์มอยู่แล้ว
อ๋อ
อาจารย์แบบระดับแบบเทพเลยอะล้างเองด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อืมอืม แล้วอะไรเป็นแบบจุดเริ่มต้นให้มาทำเพจอะครับ
ก็เพราะว่าถ่ายรูปแล้วไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหน
อ่า
ก็เลยเริ่มทำเพจซะเลยละกัน เคยใช้กล้องฟิล์มไหม เคยถ่ายกล้องฟิล์มไหม
เคยลองของเพื่อน
อ่า เป็นไงบ้าง
ยากมาก แล้วอันใหญ่หนักมาก
<laughs> อ่า
เหมือนมันต้องวัดแสงเองอะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันแมนนวล
อืมแล้วเราก็ไม่มีทางเห็นเลยว่าภาพมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ค่ะ
ก็คือจนกว่าเราจะไปล้างเราถึงจะได้เห็นว่า
ใช
ใช่
ภาพเป็นโอ้
่
my god
แต่มันก็จะเป็นเสน่ห์ของกล้องฟิล์ม
ใช่ไม่ใช่แค่คนโดนถ่ายนะ คนถ่ายก็ลุ้นเหมือนกัน
ก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> แล้วมีแบบถ่ายมาแล้วแบบไม่ดีเลยวันนี้แบบมูดไม่ได้อะไรอย่างงี้มีไหม
ลุ้นๆกันไป
ก็มีบ้าง
อ
มีบ้าง
มีบ้างแต่มันก็มีที่ดีไง
ืม
เราก็ถัวๆกันไป
อ๋อมันก็ แบ่งแบ่งกันไป
ใช่ใช่
มีฟิล์มที่แบบว่าใช้ประจำไหมครับ แบบดวงใจสีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโกดักอัลต้าแม็ก
อื
ใช้ประจำ
ม มันเด่นดียังไงครับเผื่อแนะนำให้คนไปใช้ตาม
ใช่ค่ะ ก็มันเหมาะกับโทนของผิวคนสวยกว่า
mood mood
มันจะออกเหลืองๆนวลๆหน่อย ใช่ มันเหมาะกับการถ่ายคนมากกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อ กลางวันกลางคืนก็อันนี้ก็ดีทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าวันนี้มีฟิล์ม
แต่ฟิล์ม
special มา
อุ้ย special ด้วย special
เออเอาเป็นฟิล์มของ
ใช่ใช่
ด้วย
อะไรครับ
เป็นของร้านล้างฟิล์ม ชื่อว่า Space Cat ค่ะ ก็เป็นฟิล์มเขาผลิตเอง
อ่า
ใช่เราเอามาถ่ายวันนี้ให้โดยเฉพาะ
อ๋อเตรียมมากี่ม้วนครับพี่พิงค์
วันนี้เอามาสี่ม้วนเลย
โอ้โ
โอ้โห
เต็มที่
เยอะนะ
ห
เยอะมาก
สี่ม้วนม้วนหนึ่งมันได้ประมาณ
ประมาณสามสิบ
สามสิบใช่ไหม
สามสิบ
อืม
รูปแบบบวกหัวท้ายนิดนึงป่ะครับอืม
ใช่ก็จริงๆมันได้สามสิบหกแต่ว่าเราก็ลบลบบวกบวกกันไป
เพื่อ
เออบางทีหัวท้ายอะไรมันจะเสียเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะช่วงนี้อินกำลังแบบอยากหาคู่ถ่ายเลยได้จังหวะพอดีเลย
อ๋อ อุ๊ยดีมากเลย
ยินดีมากเลยครับที่เรียกว่าผมยินดี
อยากมาก
ใช่เป็นคู่
มาก
เลยครับ
แรก
เฮ้ยเอาสิเอาสิ
อุ้ย เอ อ
เออ
เออนี่เลยประเดิมเลย
ของจริงเลยนี่เจอสิ
จะไม่ทำให้พี่พิมผิดหวังครับ
โอเค ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือน
เต็มที่แน่ครับวัน
จะ work
กัน
นี้เออ
อย่างดีครับอืม
แต่ว่าวันนี้เราจะไปถ่ายกันในธีมคอนเซ็ปต์ก็คือเอาให้ว่อง
เอาให้
เอาให้
อืมเอาให้
ว่อง
ว่อง
หว่อง
คืออะไรว่องคืออะไร
ว่องกาไวเอ้ย
หว่องกาไว
คืออะไรอ่ะ
เป็นเหมือนเป็นผู้กำกับฮ่องกง
กลับเหรอช่างถ่ายภาพ ใช่ดัง
ที่ชอบ
เออ
มากๆคนหนึ่ง
ทำหนังเขาเรียกสไตล์หนังหว่องเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนังมันจะออกแบบฟิล์มฟิล์มมืดมืดมัวมัวๆหน่อย
ใช่มันจะเป็นฟิล์มสีแบบจัดๆหน่อยแล้วเออ
อ่
อ่ามัว
มัวมัวนัว
า
มัว
นัวๆหน่อย
นัวนัว
อ่ารู้จักแต่พี่เหว่งไม่รู้จักพี่ว่อง
อะค่ะ เออ
พี่เองเหรอเทพลีลา
คำต้องเชื่อม
<laughs> เอาล่ะวันนี้ดูซิเราจะได้ภาพแบบว่องกาไวหรือเปล่านะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป location แรกที่ไหนกันครับ
location แรกจะไปที่ถนนทรงวาด
ทรงวาด
เดี๋ยวไปเจอกันที่ทรงวาดครับ
ไปครับ
ไป
เล่น
นี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับถนนทรงวาดสถานที่ที่เราจะมา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันวันนี้นะครับ
แต่ว่าพี่นัดช้างกับขมิ้นไว้
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวโทรตามก่อน
ไหนโทรซี
ฮัลโหลช้างรับเร็วมากสงสัยเล่นมือถืออยู่
ไม่ เล่นมือถืออยู่พอดีไงหน้าจอ
อืม ช้าง
ไม่ตอบ
ไม่ตอบอีก
อยู่นี่
อ้าว
อ้าว
เราไม่รับสายแล้ว
ก็ถึงแล้วอ่ะยืน
เออ
แล้วขมิ้นนะ
แอบอยู่
อยู่นี่
อ่า
นี
โอ้โหนี่ชวนมาถ่ายรูปจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
่ นี่นี่ไอ้คำนั่นไงในใน TikTok อ่ะที่แบบ
อะไร
แต่งมาขนาดนี้ไม่มองกูไม่มันรู้ไป
<laughs>
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป คิดว่าน่าจะไม่มองกูแล้วล่ะ
สองคนนี้เดินเข้ามาไม่มองกันแหละ
เออไม่มองแล้วแหละ
ไม่มองกันแหละ
อืม
แค่เสื้อตัวนี้ก็กินขาดแล้ว
จริงเราคิดว่าเราแต่งเต็มแล้วนะ
อืม
drop เลยพอเจอสีแดงกับอันนี้เข้าไปเออใช่ชวนมาถ่ายรูปเอากล้องมาปะเนี่ย
ไปไม่เป็นเลยเนี่ยไปไม่เป็นเลย
ไม่มีค่ะขอยืมหน่อย
เอ้าไม่มีกล้อง
เอากล้องมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอา
เอ้าแล้วปกติคือช้างถ่ายรูปสวยไงล่ะช้างไม่เอากล้องมาแต่ไม่ต้องห่วงพี่มีช่างกล้องมาคนหนึ่ง
เอาแล้วถ่ายยังไงอะ เออ มี professional มาคนหนึ่งเออโทรโทรเรียกด้วยเออโทรเรียกด้วยอ่ะ
ถ่ายสวยมากเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเขาจะรับสายหรือเปล่า เออ
เขาจะรับสายเร็วเหมือนผมไหมล่ะ
ดูสิ
ฮัลโหลครับพี่พิงค์ครับฮัลโหลครับพี่พิงค์มาได้เลยนะครับพี่พิงค์
นี
นี่
มาแล้วนี่นะครับพี่พิงค์นะครับเชิญเลยครับ
่มาแล้วพี่พิงค์นะครับ รู้จักพี่พิงค์ยัง
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อ่าพี่พิงค์แนะนำ
ค่
พี่พิงค์เป็นเจ้า
ตัวเองแล้ว
ะ
ของเพจใช่ไหมแนะนำ
กันอืม
ใช่ค่ะเอ่อพิงค์ค่ะเจ้าของเพจร้อยเจ็ดสิบ
ตัวนิดนึงครับ
ซี เอ็ม ค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ทายว่าร้อยเจ็ดสิบซีเอ็มมาจากอะไร
ให้ถ่าย
อ่าเก่งมาก
เฮ้ย เก่งมาก
ช่างยังงงอยู่เลย
ได้อยู่อะไรครับพี่
เออ ช่างยังบวกเลยหนึ่งบวกเจ็ดบวกศูนย์
เออมีความหมายอะไรหรือเปล่า
ก็พี่พิงค์เป็นช่างถ่ายภาพนะครับ กล้องฟิล์ม
แบบเป็นหลักเลย
ใช่
ใช
กล้องฟิล์มแบบ
ใช
่
เก่ง่มากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาในธีมปกติด้วย เรามีชื่อธีม
อ่า ใช่ใช่ใช่
เอาให้ว่อง
เอาให้ว่อง
นี่รู้หรือเปล่าว่าว่องมาจากอะไร
ขยายคำว่าเอาให้หว่องให้ผมเข้าใจได้ไหม
ว่องไวเหรอ
อืม
รู้หรือเปล่าว่าว่องมา
ว่องไว
ว่องไวว่องไว
จากอะไร เอาให้ว่องในตามคอน
อ่
อ่
เซปต์ครับ
า
า
ซึ่งคอนเซปต์ทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในหัวพี่พิงค์แล้ว นี่เขาเตรียมมาเรียบ่ร้อยเหมือนที่เมื่อกี้ถามไปแล้ว
นี เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว storyboard
จริง
จะเอายังไงครับแบบพี่มีไว้ในหัวหมดแล้วค่ะน้องนี่
เอ๊ะ ใช เอ
เ
่
อไม่จริง
ออ อ่าทั้งหมดที่พูดมาไม่จริงเลย
ไม่จริงเอาหน้างานนี่แหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ
ได้โอเคค่
ไปกันครับ
เดี๋ยวให้พิงค์นำดีกว่าตรงไหนดีครับ
ะ
Let's go
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้กันเลยกันเลย
และตอนนี้พี่พิงค์กำลัง
ก็ขาดแล้ว
test แสงอยู่นะครับ
ใช่
เราอยากได้แสงแบบประมาณไหนครับ
เราวันนี้ต้องสีแดงก่อน
อ๋อ สีแดง
ใช่ ทีมไฟกำลังปรับอ๋อได้แล้ว
อ่า แดงแล้วเอาเลย
ร้อนแรงมาก
เออ
เดี๋ยวเราเริ่มยืนตรงนี้ก่อนเลย
ได้เลยครับผม เท่มาก สุดยอด แล้วเราจะรู้ได้ไงครับพี่พิงค์ว่าแบบไอ้ภาพอันนี้มันจะตรงกันไหมครับ
อืม อ่ะเราส่องมองตรงนี้ได้เลยรูปที่เราอยู่ตรงเนี้ยกับรูปที่เราจะออกมามันจะเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
ขอลองดูนิดนึงนะครับหมุน
ได้ให้ใช่หมุนโฟกัสตรงนี้ใช่
หมุนปรับโฟกัส อ๋อ
จากเบอร์เบอร์มันจะชัด
อืมโอ้แต่มันก็เล็งยากอยู่นะครับให้มันชัดอ่ะ เพราะว่ามันคือใช้ตาเราเลยใช่ป่ะครับมองว่ามันชัดหรือเปล่าเพราะว่าของเพื่อนเหมือนมันจะ
ใช่ใช่ ใช่
มันจะมีให้ดูสเกลข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มี อ๋อมีจุด auto focus อ่า
แล้วเราถ้าเราจะถ่ายเราก็ต้องขึ้นฟิล์มด้านนี้
คือใช่ เราปรับ shutter speed ตรงนี้ดู
อ๋อ
ไอ เอส โอ ตรงนี้
แต่นี้พี่พิงค์ไม่ได้ไม่ได้วัดเลยปะใช้ความชำนาญ
วัดมาก่อนแล้ว <laughs> โอเค
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้นะครับ โลที่สองเขาไม่ให้ ก็เลยย้ายมาตรงข้ามนะครับ สวยเหมือนกัน ตอนนี้ก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้โหอย่างเท
ดูท่าไม่ธรรมดานะ
่ ข้างหลังติดหมดเลยข้างหลัง
ไม่ธรรมดา
ปีเตอร์หลบหน่อย
อืม ไม่มีคำว่าธรรมดาสำหรับ
หรือว่าอยากจะสลับข้าง
เธอคนนี้ แอคแล้ว แอคแล้ว อุ๊ย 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 เริ่มแล้ว มีแวะ มีวง มีแวะอะไรปะเนี่ย เฮ้ย มีแวะอะไรหรือเปล่า ตรงนี้สวยเหมือนกันนะ กราฟฟิตี้นะ ตรงนี้โอเคไหมครับพี่
โอเคมากเลยค่ะ เข้าสุดๆกับชุดวันนี้
นี่ตอบไปก่อน
ต่อไปก่อน
ไม่ว่ากันตอบไปก่อนรู้เลย ตาเมื่อกี้เคว้งคว้างมากไปบอกเอออะไรนะ
ว่างเปล่าเหรอ
รู้เลยแล้วตอบไปก่อน
อันนี้ม้วนที่สองค่ะ สวย สวยแล้วอยู่ อยู่เลย โอเค ดีค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ
ไปที่ location ต่อไปครับก็คือ ถนนพระอาทิตย์โลที่สองแล้วครับ อยู่ที่ถนน
พระอาทิตย์ครับ
เฮ้ยถนนอาอาคิน
ถนนอาคิน
เพราะว่าอาคินแปลว่า
ถนนคน ดวงอาทิตย์นะครับ
เออ เพราะว่าอบอุ่นเหมือนดวงอาทิตย์นะครับ
ร้อนแรงนี่ไปดูในซีรีส์ได้เลยนะ
นี
รอดูเลยอ้า
่เออ
ว
แล้วดวงอาทิตย์ต้องมีอะไร
ร้อนแรง
ดวงอาทิตย์มีอะไร
มีแสง
แสงก็เลยต้องทำไม
สร้างใหม่หัวใจเศษความเจ็บ เธอเข้ามาเติมเต็มทุกอย่างไปครับไป
ถ้าใครยังไม่ได้ฟังนะครับ เข้าไปได้นะครับ search ว่า The Light You Bring หรือว่า
เพลงแสงนะครับ
แสงนั่นเองนะครับ
เหมือนกัน อันนี้ก็คือถ้าปิดช้าปุ๊บแสงมันก็จะเข้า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 มาได้เยอะ แต่ถ้าเราปิดเร็วๆปุ๊บลมมันก็เข้ามาได้ช้าแหละ ไม่เข้าใจอีก ใช่ เพราะว่ามันค่อยๆปิดอย่างนี้
แสงเยอะ
ใช่ เวลาในการพาแสงเข้ามาเยอะ
อ๋อแต่ถ้าชัตเตอร์เร็วก็แสงก็จะ
น้อยพรุ่งนี้ลืมแล้ว
น้อย ไม่ต้องพรุ่งนี้
เอาเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆกันอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง เดินได้เลยค่ะ อันนี้ได้ มา
มันไม่ได้เป็น silhouette ใช่ไหมครับ มันเป็นหน้า
เป็นเป็นเป็น
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ถนนพระอาทิตย์นะคะ อยู่กับเอ่อ ไอจี
อะไรนะคะ
ที่พี่พี่คนช่างภาพชื่อว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะน้องช้าง
ไม่ต้อง
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซี เอ็ม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซี เอ็ม นะคะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ตัว C แล้วก็ตัว M ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ ใช่ ไป follow ไอ จี กันได้นะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังจะถ่ายรูปพี่ก๊อฟกับปีเตอร์อยู่ด้านนู้น
โอเค
อ่ะ pan กล้องไปได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ป้าบมีถือดอกมงดอกไม้อะไรใดๆด้วย
ไม่แน่ใจนะ
คือเขากำลังคุยกันว่า ใครกล้ามใหญ่กว่ากันนะครับ เดี๋ยวเขาจะเบ่ง เดี๋ยวเขาจะเบ่งกล้ามสู้กัน ดูสิ ดูสิ ดูนี่เขามีความเบ่งกล้ามเนี่ยโพสท่าต้องเบ่งกล้ามอะไรนิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะถามพี่ชิงกันนะคะวันนี้เขาเหนื่อยไหมตั้งแต่เราถ่ายมาตอนเมื่อเริ่มกี่โมงนะคะเราเริ่มกันหนึ่งทุ่มตอนนี้
โอเค อ่าได้
สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วเออสามทุ่มครึ่งแล้วเราจะถามพี่พิงกันค่ะว่าเหนื่อยไหมคะพี่พิงคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
นี่ นี่ทุกคนรู้จักสไตลิสต์ของเรายังคะสไตลิสต์ที่ออกแบบชุด Homeless Team วันนี้ให้กับของเรานะคะเลิศจึ้งไหมคะ
โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
มีอยากจะสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงแบบว่า มีไอเดียการออกแบบชุดแบบนี้คะ
โอเค
ที่ให้ศิลปินใส่คือตัวเองอยากใส่เอง
แต่ว่า
ไม่มีไซส์
อ่ะอ่ะอ่ะมองข้างหลังพร้อมกันอ่ะ นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน สวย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 โอเค เฮ้ยไฟดับพอดี มือไปโดน คอย แบบ แบบอยู่ตรงแบบพอยต์พอดีอะเมื่อกี้
พี่แกล้งปะเนี่ย
พิงกดแชร์พอดีไฟดับพอดี
แนๆเรียบร้อยแล้ววันนี้
เย่้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรูปเป็นไงครับถ่ายกอล์ฟกับปียากไหมครับ
ไม่ยากเลยน้องมืออาชีพมาก
เอ
นี่
อจ้างได้นะครับหมายถึงจ้างช่างภาพได้นะครับ
เออ โอเค
<laughs> ไม่ใช่จ้างเรานะ
หลังจากที่ขึ้นรูปดูไปแล้ว
อ่
ถ้า
ชุชะชุชะชุชะ
า
ใช่ถ้าสวยติดใจก็จ้างได้เลยนะครับติดต่อมาที่เพจ
ได้ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซี เอ็ม ค่ะ
เอ
นี
อยิน่ ดีตอบตลอดเวลา
ตอบตั้งแต่เช้ายันกลางคืนใช
twenty-four hour เอ้
ยี่สิบสี่ชั่ว่โมงส่วน
ยต่างชาติรับป่ะครับ
รับค่ะ
เฮ้ยต่างชาติก็รับนะครับ
นี่
ใช่
ไหนสปีกโชว์หน่อยครับ
Hi <laughs> เราไม่เตรียมเลย
<laughs> ส่งทำไม ส่งทำไม รูปว่องหรือไม่ว่องครับวังเวง
เฮ้ย
เออ
ไม่ก็หวงเวง
วองแหวง
โอ้ย
วังแวง
ใช่ให้คนดูตัดสินดีกว่า
ใช่ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่
เออไม่ใช่หรอกเอาไว้เอาไว้
ไม่ใช่ เฮ้ย
ให้คนดูตัดสินดีกว่าว่าหว่องไหม
เอ
อืม
อ
เออ
เอ้ยแล้วเพื่อนเราที่มาด้วยกันสองคนเขาหายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
สบายแล้วมั้งกิน
เออ
กินอิ่มแล้วมั้งตอนเนี้ย
ถ่ายรูปกินข้าวแล้วแล้วปล่อยให้เราปิดรายการ
เออ
เออจริงจริง
อิ่มแล้วแหละ โอ้โห
ถ้าใครอยากรู้ว่า อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรนะครับก็ติดตามได้ที่รายการ
GolfPe Situationship
นะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี สิบเอ็ด ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
ผม
บ๊ายบาย